ดาวอาทิตย์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีกุม หนึ่ง เป็นชะตาที่ต้องมีการใช้จ่ายมาก จึงต้องเป็นผู้ที่ดิ้นรนขวนขวายในการประกอบอาชีพ สอง จะได้รับความร่วมมือจากคู่ครองงอเป็นอย่างดี ดาวจันทร์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีกุม หนึ่ง เป็นคนที่มีความตั้งใจแน่วแน่ และไม่ยอมให้ความทุกข์เข้าครอบงำ สอง ชอบบำเพ็ญตนเป็นคนเจ้าสำราญ สาม ได้รับผลดีในการติดต่อกับต่างถิ่น หรือต่างประเทศ ดาวอังคารสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีกุม หนึ่ง เป็นชะตาชีวิตที่ต้องพบกับความยุ่งยาก เกี่ยวกับการผิดใจกับผู้ใหญ่หรือวงญาติ สอง การงานไม่เป็นอิสระ จะก้าวหน้าแต่ละครั้งก็มักต้องพบกับอุปสรรค สาม มักจะทำให้เกิดความเหนื่อยหน่ายในการดำเนินชีวิต ดาวพุธสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีกุม หนึ่ง อาภัพบุตร คือเลี้ยงให้ดีสมใจตัวมิได้ สอง จิตใจเต็มไปด้วยทุกขจริตครอบงำ ทำให้สมองมึนงงไปหมด สาม มักมีโรคท้องรบกวน สี่ เป็นชะตาที่ชอบใช้ความอ่อนโยนมากกว่าความเข้มแข็ง ดาวพฤหัสสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีกุม หนึ่ง ให้ผลดีในเรื่องทรัพย์สินการเงิน สอง มักมีโชคฟลุกๆ แต่บางทีก็ทำให้ผิดพลาดในเรื่องการใช้จ่ายเงิน แต่ถึงอย่างไรก็ย่อมให้ผลดีในเรื่องการเงินเสมอ ดาวศุกร์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีกุม หนึ่ง เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม เฉลียวฉลาด สอง ทำงานทุกอย่างโดยหวังแต่ประโยชน์ตนฝ่ายเดียว จนกระทั่งละเลยศีลธรรม สาม เป็นชะตาที่จะให้ผลดีในบั้นปลายชีวิต ดาวเสาร์สถิตภพอริลัคนาสถิตราศีกุม หนึ่ง เป็นคนที่ทำงานอดทน และกล้าเสี่ยงกับอุปสรรคทั้งมวล สอง ไม่สนใจในเรื่องพี่น้อง และไม่สนใจในเรื่องความสวยงาม มุ่งแต่ผลได้ของตนเท่านั้น สาม ไม่คำนึงถึงความปราณีต่อผู้ใดทั้งสิ้น ดาวราหูสถิตภพอริลัคนาสถิตราศีกุม หนึ่ง เป็นบุคคลที่มีความระมัดระวังเป็นอันดี สอง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด แม้จะมีศัตรูคอยก่อกวน ก็สามารถเอาชนะต่อศัตรูนั้นได้ โดยวิธีการต่อสู้ที่ฉลาดลึกซึ้ง
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ